วิสาขบูชาของทท.สำนักงานหาดใหญ่นะครับร่วมกับพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวและก็
เพื่อที่จะเข้ากุฏิเพื่อที่จะไปทักเรียน จีวร สององค์สามสาตี
ภาคธุรกิจเอกชนหลายๆหน่วยงานนะครับ
ได้ครับเอาตามนั้นเลยครับ
ก็วันนี้เรามีทั้งคณะนักท่องเที่ยวเองมีทั้งคณะสื่อมวลชนนะครับมาร่วมประมาณ500คนถือว่าปีนี้
เรียนเชิญนะครับรีบเร่งครับรีบเร่ง รอเวลาไม่รอครับเวลาไม่รอ
มีคนให้ความร่วมมือบ้างนะครับในเรื่องของการทำบุญเข้าวัดนะครับ
มีได้กิจกรรมเมื่อที่เล็กแล้วครับพระบรมสารีริกธาตุ
ประเพณีลอดซุ้ม วัดห้วยหลาดนะครับจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเนี่ย
นะครับสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราส่งน้ำหลวงปู่สีมั่นเทวิโต
ก็จัดมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าปีนี้ เท่าที่คุยกับ
และก็ส่งน้ำท่านพระครูโกวิธรรมสาร
ทางชาวบ้านที่นี่นะครับส่วนหนึ่งก็บอกว่าปีนี้คนก็มาร่วมน้อยนะครับสำหรับคนในท้องถิ่น
เจ้าวาดวัดเวลา และก็ไปที่บนตบ
เพราะว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่จะไปร่วม
สักการะ
กิจกรรมที่กรุงเทพก็เป็นไปได้นะครับและอีกส่วนหนึ่ง
รูปเหมือนหลวงปู่สีมั่นเทวิโต
ก็อาจจะมีภารกิจอื่นนะครับแต่ว่าใน
นะครับ มีดอกไม้ธูปเทียน
ส่วนของทท.เองปีนี้มามากกว่าทุกปีนะครับที่เคยจัดมานะครับ
นะครับ แล้วต่อเดียวนะครับประมาณ 10:45 นาที
กิจกรรมวันนี้หลังจากนี้แล้วนะครับหลังจากพิธีลอดซุ้มในช่วงบ่ายแล้วนะครับเราก็จะไปต่อนะครับไปเที่ยวตาม
จะประกอบพิธีถวายมหาสังฆทานสิ่งกระทำกระทุนี้ ในศาลาการประเรียนนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดพัทลุงด้วยนะครับและช่วงบ่ายช่วงเย็นเราก็จะมีการเวียนเทียนนะครับ
ญาติโยมพุทธบริษัทที่ว่างๆก็เตรียมตัวกับเข้าไปในศาลาการประเรียนเพื่อก้าวรวมในพิธีกรรม
ที่ พระสี่มุมเมืองที่จังหวัดพัทลุงนะครับ
ในลำดับต่อไป
ในการเดินทางทริปนี้
ที่ว่างๆถ้าไม่ประสงค์จะก้าวข้างใน
นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือได้รับความสนใจนะครับทั้งตัวนักท่องเที่ยวเองทั้งสื่อมวลชนนะครับให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ดีมากครับ
การนั่งข้างนอกครับนั่งข้างนอก มีเก้าอี้ นั่งล้อมๆกับนั่งในที่ล้อม
ผลตอบรับเนี่ยมีคนเข้าร่วมประมาณกี่คนครับ
ว่างๆก็จดคำภาวนาครับ
ตอนนี้วันนี้นะครับมีคนเข้ามาร่วมทั้งหมด8รถบัสนะครับและก็มีจากสื่อมวลชนมีจากนักเที่ยวกลุ่มอื่นด้วยก็ประมาณ 500 คนนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จมากในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ในการหลอดสู่ประตูป่า เจ็ดคำกับเจ็ดพยาง เจ็ดพยาง ทำไมเสื้อดีได้ดีในการหลอดสู่ประตูป่าก็ไปได้กับตัวละ 80 บาทครับ80 บาทบอกชัดเจน
จากการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่าง หาดใหญ่กับพัทลุงนะครับ
ก็คือกิจกรรมวันนี้เราต้องการที่จะเชื่อมโยงกันนะครับระหว่าง2 จังหวัดที่ทางทท.
เวลาหลอดสู่ประตูป่านี่ต้องใช้เสื้อสีขาวกับช่วงเสื้อสีขาวจะเป็นมงคลครับ
สำนักงานหาดใหญ่ดูแลอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น สงขลาเองซึ่งวันนี้เราก็มาทำบุญที่นี่นะครับและช่วงบ่ายเราก็จะไปพัทลุงต่อซึ่งก็จะรวมทั้ง2 จังหวัดที่เราดูแลอยู่นะครับก็จะเชื่อมโยงกันในอนาคตด้วย
อันนี้ไม่ใช่บังคับครับไม่ใช่บังคับ การเดียวไม่ใช่บ้านก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับแต่ว่าท้ายดีครับท้ายดี
นอกจากนี้แล้วหลังจาก
ท้ายดี
นอกจากทำบุญแล้วเราก็จะมีการไปพาไปดูเรื่องของสินค้าโอท็อป
ควรจะ คือเสื้อนี้เป็นเสื้อที่ว่าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะถวายวัดทั้งเพศ
ของจังหวัดพัทลุงซึ่งมีชื่อเสียงและก็เรา จะพาไปร่วมงาน เทศกาลเที่ยวเมืองไทยที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
ราคาต้นทุนผมไม่ทราบ